ตามเหตุตามผล คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาแล้วจะทำยังไง เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ช่วยกันดูแล ช่วยกันป้องกันช่วยกันแก้ปัญหาอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตด้วย ถ้าเราปัจจุบันเราแก้ไม่ไม่ดีหรือหรือเราเราหมกปัญหาไว้ต่อไปอนาคตต่อไปลูกหลานเราก็เป็นผู้มารับปัญหาทั้งหลายเหล่านั้น มันก็แบกมันไปหนักมันไป เพราะฉะนั้นถ้าถ้าในรุ่นเราเนี่ย เราทำให้ไม่เรียบร้อยเราแก้ปัญหาไม่ดี จนไม่มีปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นมาต่อไป อนุชนรุ่นหลังของเราลูกหลานของเราแต่มาอยู่สืบต่อพวกเราไปเขาก็อยู่ได้อย่างสะดวกสบาย เพราะว่าการการอบรมจิตอบรมใจ มาไอไอสถานที่อยู่ที่อาศัย เราก็ต้องให้มันมีความเรียบร้อย ท่านจึงบอกว่ามันมันจะไม่เป็นปริโภทความกังวลใน ในความอยู่ในการอยู่การอาศัย ถ้าที่อยู่ที่อาศัยของเรามันยังไม่เรียบร้อยมันอันนั้นก็เป็นปัญหาอันนี้ก็เป็นปัญหาอันนั้นก็เป็นภัย มันยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายนอกก็เลยมายุ่งอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราให้เป็นกังวล เป็นกังวลอย่างนั้นเป็นกังวลอันนู้นเป็นกังวลอันนี้อยู่เรื่อยเรื่อยพอมันนั่งหลับตาภาวนาเท่านั้นเนี่ยภาพต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น มันก็ผุดขึ้นมาในความรู้สึกของเรา ผุดขึ้นมาในจิตในใจของเราก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราทั้งๆที่เราอยากปรารถนาต้องการความสงบแหละ แต่สิ่งต่างๆที่หลังทั้งหลายที่มันคั่งค้างอยู่นั่นแหละ มันจะมาเป็นอารมณ์อยู่ภายในจิตในใจของเราเพราะฉะนั้นการทำอะไรเนี่ยทำให้มันเสร็จเรียบร้อย ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ในมงคลสูตรสามสิบแปดประการท่านจึงบอกว่าอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังกนุตตมังการงานที่ไม่คั่งค้างเป็นมงคลอย่างสูงสุดเห็นไหมล่ะ ถ้าทำอะไรแล้วมันทำไม่เสร็จสักอย่างหนึ่งอันนั้นก็ไม่เสร็จอันนี้ก็ไม่เสร็จผลที่สุดอันนั้นก็คั่งค้างอันนี้ก็คั่งค้างมันก็มาเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ขึ้นมาก่อกวนทางจิตทางใจของเรา เราจะทำอะไรเราก็กังวลอันนั้นจะทำอันนี้ก็กังวลอันนู้นทำอันนู้นก็กังวลอันนี้ ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปเพราะฉะนั้นทำอะไรก็หาความสุขไม่ได้หรอกอยู่ก็ไม่มีความสุขทำก็ไม่มีความสุขหยุดทำก็ไม่มีความสุขเพราะมันมีแต่อารมณ์เรื่องราวก่อกวนจิตก่อกวนใจเป็นกังวลอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอันนี้แหละการทำอะไรจึงว่ามุ่งสู่ความสำเร็จ มุ่งสู่ความเรียบร้อยไม่ว่าภายนอกหรือภายในก็ตาม ภายนอกมีภาระหน้าที่การงานอะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ยที่เราทำอะไรแล้วเนี่ยมันมีงานเกิดขึ้นมาแล้วก็ลองมุ่งสู่ความสำเร็จมุ่งสู่ความเรียบร้อย เอ่อ นี่แหละพอพอมันมีความสำเร็จมีความเรียบร้อยเราก็วางไม่ได้เราก็ไม่เป็นกังวลละงานภายในจิตในใจของเราเหมือนกันเนี่ยเราก็มุ่งสู่ความความเรียบร้อยความสำเร็จ ความสำเร็จมันอยู่ที่ไหนมันอยู่โน่นอยู่ เนี่ยอยู่ตรงความพ้นทุกข์อยู่นั่นแหละอยู่มรรคผลนิพพาน ตราบใดก็ตามที่เรายังมียังมีกิเลสอยู่ภายในจิตในใจของเราแม้แต่นิดเดียวก็ตามเดียว ไฟนิดเดียวเห็นไหมไฟไม่ไม่ขีดก้านเดียวมันเผาบ้านเผาเมืองได้ กิเลสของคนเออกิเลสของปุถุชนเนี่ยแม้แต่นิดเดียวมันก็เผาเจ้าของอ่ะเป็นแหลกก็เลยแหลกกระจุยกระจายไปได้จนกระทั่งเผาสังคมทั่วไปได้อย่างไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามถ้าเรายังเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอยู่แล้ว อย่านอนใจเด็ดขาดเลยไอ้ความนอนใจของปุถุชนไอ้ความนอนใจของไอ้นอนใจในกิเลสตั้งแต่เวลากิเลสมัน ฟุ้งขึ้นมามันครอบงำเราเป็นข้าทาสของกิเลสแบบมืดตาตามืดตาบวม ไม่เห็นไม่เห็นฟ้าไม่เห็นดินเลยเนี่ย ถ้ากิเลสมันครอบงำอย่างนั้นเนี่ยโอ้มนุษย์เราปุถุชนเรามันชั่วมันเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานก็ได้นะ บางสิ่งบางอย่างของความชั่วความเลวแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานมันยังไม่สามารถไปทำได้ แต่มนุษย์ปุถุชนมันทำได้หมดเนี่ยถ้ากิเลสมันครอบงำแล้ว มันไม่ได้คำนึงถึงว่าอันนั้นเป็นความชั่วเป็นความเลวหรอกเพราะมันทำด้วยความมืดความบอดมันก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพวกเรา ผู้มุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรม เราเป็นผู้ปรารถนาในความพ้นทุกข์แล้วเนี่ยแต่เราอย่าพากันนอนใจตื่นตัวอยู่เสมอ ตื่นตัวไปในลักษณะของของนักต่อสู้ที่อยู่ในอยู่ท่ามกลางท่ามกลางศัตรูเนี่ยเหมือนกันเหมือนกับนักรบที่อยู่กลางสนามรบเนี่ย นอนใจไม่ได้เผลอไม่ได้เผลอเป็นตายทันทีแหละ นอนใจเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นนักรบอยู่ในอยู่ในสนามรบเนี่ยก็จะต้องตื่นตัวอยู่เสมอแม้กระทั่งหลับเขายังเขายังระแวดระวังเลย เขาไม่ได้หลับแบบสบายๆแบบ แบบหมูแบบนั้นเนี่ยหลับแบบไม่ไม่ ไม่ใส่ใจไม่สนใจอะไรต่ออะไรทุกอย่างมันไม่ใช่ นักรบอยู่ตามสนามรบต้องมีความตื่นตัว เพราะฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกันนะพวกเราในขณะนี้ไม่ได้แตกต่างจากนักรบหรอกนักรบอยู่ในสนามรบของกิเลสทั้งหลาย สนามรบของโลกพวกเราก็คือหัวใจของพวกเราเนี่ยนะนั่นแหละอยู่เรายืนอยู่กลางสนามรบแล้วทุกวันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องตื่นตัวด้วยความมีสติระแวดระวังระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา อาการความเคลื่อนไหวของเราไปในแง่มุมไหนเราก็ต้องมี ความมีสติสอดส่องไปเรื่อย มีปัญญามีปัญญาคลี่คลายหาอุบายวิธีการต่างๆมาแนะสอนมาแก้ไข ท่านจึงบอกว่ามีสติตามรักษาปัญญาคอยแนะสอน ถ้าพวกเราอยู่ในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนมีสติตามรักษามีปัญญาคอยแนะสอนอยู่ตลอดเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละ ที่ที่สุดวิสัยของการใช้ใช้สติใช้ปัญญาแต่ถ้าตื่นนอนแล้วเราก็ตื่นตัวใช้สติใช้ปัญญากำกับอยู่อย่างสม่ำเสมอแนะสอนตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ อย่าให้เป็นข้าทาสของกิเลส ถ้าเราตื่นตัวอย่างนี้แล้วพวกเราก็มีโอกาส ที่จะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนตื่นตัวมุ่งสู่จุดหมายปลายทางของเราคือความพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันรโสยะธามณิโชนติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล วิดาสตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี ขายโยโก ภาวะ ภิวันธนาสิริสานิจัง ทายปัจจายโน ใจ ตาร ธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยสัง ขปยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อานิกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังปลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สาตาวาสาจะอายุจาเชวาสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาบเทวตา สามบะธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาบเทวตา สามบะธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามบะสังฆานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารแบ่งปันกันไปเด้อดูแลทานอาหารซะก่อนช่วยกันดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน